กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องมาเก็บดอกแคป่าจ้า ดอกพาแคป่าหอมข้างทางเลยทุกคน อยู่ริมแม่น้ำนี่จ้าบักมันแม่น้ำทุกคน จ้ามากับกีฬาทุกคนขี่จักรยานลอยๆมาจ้า เต็มเลยทุกคน สงสัยพันธุ์นี่สิเป็นสีขาวสีเขียวจ้ะนี่ มันจะมีสีน้ำตาลตรงช่ออันนี้มันเนาะสองสายพันธุ์จ้า งามๆเลยจ้าทุกคน ยันตะกีฬาซีนขออภัยจ้า จ้าคอมเมนต์ไกลไกลโมเมนต์ อีกราชดิอะไรเนี่ยสู่เฮาเสนะเขาไม่เฮียครัวเสีย เขาไม่เฮียครัวเฮียครัวความ ยากน้ำหมาหน่อยทุกคนเลยเพิ่นก็บ่อยากเข้านำเด้เพิ่นย้าน หญ้าตับแหย่ต่ำเพิ่นจ้ะทุกคน จ้ะ ออกแล้วจ้าดอกแคป่าทุกคน แคป่างามทุกคน ลวกกินกับน้ำพริกทอดไข่จ้าฝรั่งเพิ่นก็เคยกินครั้งแรกนะปีกายนี่ทุกคน เอองามเลยทุกคนดอกแคป่า แคป่าจ้าทุกคน งามนะทุกคนเนาะ ไอ้โมเมนต์ไม่ใช่ไอ้โมเมนต์ ยา กันมันเพิ่งตอมพร้อมทุกคนเห็นบ่ เพิ่งตอม จะมีสีเขียวนะทุกคน ไอ้เพิ่งมาตอมตอดข่อยซะเนาะเพิ่งเห็นบ่พี่น้อง เออมาหากินน้ำหวานจากดอกแค กำลังบานโอ้ยเพิ่งเต็มเลยทุกคน เอายายหวีขอเก็บแล้วจ้าเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งอีก ทุกคนเต็มเลยนะจ้ายายหวีมันอยู่สูงจ้าทุกคน เก็บยากจักหน่อยทุกคน มันอยู่สูงสิเก็บยากจักหน่อย หน่อยยำยางจ้าทุกคน งามบ่จ้ายายหวีสิกองมาจังสิดึงเอาทุกคนเพราะว่า ไทยทุกคนมึงก่อนเนาะ ดอกแคป่ามีสรรพคุณอันหลายหลายเด้อทุกคน แล้วก็กินได้จ้าทุกคนยานะจ้าดอกแคป่านี่จ้าทุกคน จ้างาม ว่ามันอยู่สูงเด้อจะมีเก็บยากจ้าทุกคน เห็นบ่ต้นน้อยๆเองนะมาปีนี้ทุกคน มันอยู่สูงจ้า ก็สิจะเก็บยากถ่ายทุกคนเบิ่งจ้านี่เห็นบ่ ต้นที่เคยเก็บปีกายนี่เก็บบ่ได้เลยจ้าทุกคน มันจะมีสีชมพูสีขาวจ้าทุกคน สีชมพูกินได้แต่ว่าสีเหลืองกินบ่ได้จ้า ดอกแคป่างามจ้าพี่ จะมีกระทายเบิ่งก่อนจ้าเฮ็ดคลิปบ่ยาวดอกเด้อทุกคนเด้อ จ้าเดี๋ยวทุกคนสิเบื่อกันเนาะ ดอกแคป่างามจ้าทุกคนพี่ ย่อยยำยาง ก็สิเก็บเอาอยู่นำนี่แหละจ้ะ ไอ้โมเมนต์นะไม่ชัดนะ ว่าสิขี่รถไปอีกไกลเติบอยู่นะทุกคนบัดนี้มาพ้อย่อยน้ำยางอยู่นี่ก็เลยเอาอยู่นี่เลยจ้ะ ก็บ่อัน อิหยังก็ to fashion อิหยังก็เพิ่นเอิ้นบ่อัน มีอันอากาศบริสุทธิ์อยู่จ้านี่ อากาศบริสุทธิ์อยู่หม้องเก็บก็ได้ ประมาณนี้จ้ะทุกคน งามๆ จ้ะ ฝรั่งขี่รถผ่านไปอันยายวีก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นจ้ะ ย้านเพิ่นไอ้นี่เนาะ งามๆ ขอจัก3จัก4นาทีนะจ้ะทุกคนพี่งามๆจ้ะ เก็บเอาไปบ่หลายจ้ะไว้วันหยุดพอดีสิได้เฮ็ดกับข้าวสู่พ่อใหญ่แดลิกเลากินจ้ะ บ่แกงส้มก็ซุปไข่ทอดหอมทุกคน ซุปไข่ทอดตำกระเทียมใส่จักหน่อยหอมหุยๆจ้ะ พี่ก็สิเก็บเอาช่วงประมาณนี้ล่ะจ้ะ กำลังหลาย สูงหลายเพิ่นตัดถิ่มจ้ะเก็บไม้เด้อเมืองเนาะ จ้ะงามเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะบ่หลายดอก บรรยากาศป่ามัน จ้ะ ทุกคนได้หวีได้ถุงบักใหญ่เลยจ้ะนี่ ซ้ำสิกินเหลือแหล่จ้ะทุกคน เอาไว้มันโลนมันอันขยายพันธุ์ต่อไปจ้ะทุกคนพี่ ฟังพี่ก็ยังเต็มอยู่นะทุกคน แมงมุมขออภัยจ้ะทุกคนพี่หลายจ้ะ มองที่ยายวีไปเก็บมันเนาะ ไอ้นั่นจ้ะทุกคนไอ้อะไรนะมันจะเป็นหมากสีที่เป็นสีน้ำตาลจ้ะนี่ ขวนมันนะจ้ะแต่ว่าหมองนี่เป็นสีเขียวทุกคน สีน้ำตาลแก่อุ้ยงามเนาะพี่น้องย่อย ย้ำยางอยู่นี่จ้ะ ย่อยย้ำยาง ข้อยก็จะเป็นวินน้ำอันล้มทุกคน มือสั่นกับกล้องพร้อมถ่ายได้บ่ล่ะลูก จ้ะ งามเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศจ้ะ พอและจ้ะทุกคนถุงบักใหญ่เลย จะกินก็จังมาเก็บกินอีกจ้าทุกคน พี่ เต็มต้นจ้ะ ไปเสียวไปเต็มถุงพอดีจ้า ประมาณนี้ล่ะทุกคน งาม พี่อันนี้งามทุกคน หอมมากเลยพี่พ่อพี่น้องเลย หอมมากเลยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะข่อยกวางมากัน พี่น้อง หอมมากเลยจ้ะ พี่ หน่อยย้ำนางพี่น้องโอ้ย ลวงแล้ว ใบขาดจ้ะกีฬาโมเมนต์นะ มาหน่อยจ้ะพี่น้องหมองนี้จักรยานเขาเจ้าขี่ไปขี่มาเนาะ มาหน่อยก็สำคัญจ้ะทุกคน พี่จ้ะ พี่ยายวีสิเก็บเอานี่จักหน่อยจ้ะนี่แล้วก็เมียบ้านเฮาจ้ะทุกคน งามเนาะ มีคนมาบ่บุล่ะทุกคน ย้านเพิ่นเอาหมามานำ เป็นห่วงกีฬาพร้อม สดๆเลยจ้า ของฟรีเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็เก็บ ยายหวีเห็นเพิ่นเก็บเอาอันนี้นำเนาะทุกคนเนี่ย ยอดอ่อนๆสิเนาะ ทางเกาหลีพร้อมจ้า ทางเกาหลีพร้อม เพิ่นเก็บเอายอดอ่อนๆมาเสียจ้าไปกินนำทุกคน เนี่ย ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่ายายหวีบ่เคยกิน ยายหวีเคยกินแต่ดอกมันเนาะ